บ้าปะลูกใหญ่ขนาดเนี้ย นี่ รีวิวไกฟูดุกยักษ์แบบไม่อวย ร้านปังปังไดฟูกุ ไกฟูดุกโคตรใหญ่ สตรอเบอรี่ฉ่ำมาก หอมชาเขียวกับถั่วแดงมีสตรอเบอรี่มาตัด สดชื่นมาก นี่ ถั่วแดงชาเขียวสตรอเบอรี่โคตรเข้ากัน ลูกใหญ่มาก ดีเลย โอ้โห นี่ นี่ถั่วแดง โกโก้ แป้งหนึบมาก นี่ชาเขียว เฮ้ย กูชอบจริง อร่อยเลย 10 เต็ม 10 ไม่หัก ดี ร้านนี้